ง อายก็เลยเอาคุถังกะละมังมามื้อนี้เพื่อที่ ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่ม ลอยมาทับกับหอย
I am with my soulmate, พี่น้องจ๋า You know what is a soulmate?
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่น้องจ๋า
เมื่อนี้นะคะ ทุกคน อายพาพี่น้องมาออกกำลังกายนะ ให้ป๊าเพิ่นออกกำลังกาย อันนี้เป็นชายหาดใหม่นะคะ เป็นชายหาดที่เป็นทรายนะคะ มันสิบ่อันตรายเนาะ เวลาน้ำขึ้นน้ำลงหั้นนะ เมื่อวานนี้อายมาย่างแล้ว และอายก็เห็นว่ามันมีหอยแครง อายก็เลยเอาคุถังกะละมังมามื้อนี้เพื่อที่จะเก็บหอยแครงเนาะ อายบอกให้พ่อใหญ่บอกว่า โอเค you go to jogging อายบอก เดี๋ยวอายสิไปหาหอยแครงท่าเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา What time is it now?
Now it's 8:30 p.m.
2 ทุ่มครึ่งนะคะ
But the sun is high, still quite high.
I think I will go there.
Bye.
You miss me?
Yes, of course.
So much?
I miss you, but I will check that you are not falling in the mud, huh?
No, มันไม่มีขี้ตมหรอก Bonjour. ไปค่ะทุกคน เราจะไปหาหอยกัน
Bye bye.
เออ เออ <laughs> เศร้าละ หัวใจวาย <laughs> เศร้า หัวใจวายเบิด จะบ่ได้วอร์มบ่จ้า ให้เป็นใจเด้อมื้อนี้ค่ะ อันนี้มันเป็นหาดทรายนะคะ มันบ่แม่นหาดขี้ตม ตรงใหม่เนาะ คนหาก็หลายอยู่พุ้น คนหนึ่งพุ้น ตรงพุ้นสามคน เก็บเอาแบบสบายๆ หรือเก็บแบบตามหาดทรายแบบนี้บ่ขูดเด้อ แบบนี้นะคะ วันนี้แบบง่ายๆ เพิ่งหาพ้อเมื่อวานนี้ได้ ชายหาดนี้ได้ มาออกกำลังกายนำพ่อใหญ่ ให้ก็ให้พ่อใหญ่เพิ่นออกกำลังกายไป อายก็เลาะลงมาเมื่อวานนี้ แล้วก็เห็นมันมีหอยแครง ก็เลยบอกว่ามื้ออื่นอายสิเอากะละมัง คุถังกะละมังมาเก็บ มีคนบอกอายบอกว่าให้เอาแบบว่า เนี่ยนะ โอ้ หลายอยู่ ให้เอาแบบน้ำทะเลเมือนำ ทรายมันจังออก แม่นอีหลีเนาะ อายต้องเอาเมือ เอาทรายเมือ บ่ว่าผิด เอาน้ำทะเลเมือนำ เพิ่นจัง อิหยังฮะ ทรายเพิ่นจังออกหั้นนะ ทรายเพิ่นสิบ่ค่อยออกเนาะ อีหลีเด้ มันต้องขังไว้คืนหนึ่ง ค่อยๆเก็บเอา บ่หลายก็บ่เป็นหยัง แต่มันบ่ได้ขูด โอ้ย อยู่นี่ ว่าสิบ่ขูดก็ขูดก่อน ขูดในทรายยังง่ายกว่าขูดในขี้ตมเลยล่ะเนาะ ที่ว่าเอาไปนี่เด้ มันน้อย นี่ โอ้ หอยอันนี้ หอยตลับไหม ผู้บ่ค่อยมักถุงมือถอดนะคะ โอ้ย โอ้ย ข้อยตกใจปลา เบิ่งปลา ปลาสำลี ใส่อยู่ใส่ ไปใส่ละปลา หลายอยู่ในชายหาดนี่ นี่ เห็นบ่นี่ เยอะเลยนะ นี่ไง ปลานี้อร่อยนะเนี่ย แต่มันเล็ก เขาเอิ้นว่าปลาสำลี พ่อใหญ่มักกินขนาด ว่าสิบ่ขูด คนมักขูด ยายเอ้ย เบิ่งนี่ โอ้ย รู้จักตรงหาใหม่แล้วบัดนี้ ไปจนทั่ว ข่อยก็ได้ เลาะไปเต็ก ชายหาดขี้ตมแน่ บ่ขี้ตม แล้วแต่สิพบพ้อ น้อยนี่ โอ้ย ปลานี่ไหม นี่ น่ารักมาก ลอยมาทับกับหอย ไอ้บ่โชคดีเห็นปลาหมึกคือตอนอยู่ในเกาหลีแน่บ่ ตอนอยู่เกาหลีนะ ไอ้เห็นปลาหมึก โชคดีแฮง น้อย ตรงนี้ สิขึ้น สิลงไปอีก ทางใต้พู้นแหละ เพื่อได้หอยใหญ่ หอยอยู่นี่บ่ใหญ่ ถ้าตรงใกล้ฝั่งมันแฮงสิบ่ค่อยใหญ่หอย ไปหาลงใต้พู้น น้อย เออ ม่วนดี เอาอันน้อยนี่มา แนวขูดน้อยนี่ม่วนดี นี่ ใช่ไหม ใช่ โอ้ จะไปขูด บ่แม่นไปขูด ไปหาหอย หอยนางรม อ้ายก็บ่ค่อยได้มาหาหอยนางรมจักเทื่อ ธรรมชาตินะคะ พี่น้องเห็นปลาบ่เนี่ยนี่ เห็นปลา เห็นปลาไหม โอ้ย น้องน่ารัก ขูดให้พี่น้องเบิ่งชายหาดนี่ มีแต่หอยแครง แต่อันนี้มันน้อยไหม เบิ่งนี่ เต็ม อยู่ตามดินนี่ การหาหอยแครงในชายหาดทรายนี่บ่ยาก แค่แบบตรงใดหอยแครงตายหลายๆ เฮาย่างมาเลย แต่พอดีมันน้อยอยู่นี่ไหม เอาไว้ก่อน เอาไปดองคืออยู่ มันน้อยแฮง หลายพร้อม เต็มอยู่ ป๊าด เล็กมากเลย มันน้อย แค่นี้หนึ่ง หลาย แต่น้อยแฮงนะ แต่ว่าเราเจอตัวใหญ่ อย่าเน่านะ โอ้ย ใหญ่จริงๆ เดี๋ยวเราขูดตรงนี้ก่อนนะ เรา อุ้ย ลูกเพิ่นน้อยจ้ะ สามสี่ น้อยหมดเลย เอาบ่ได้ไหม อย่างนี้ เฮ้ย พี่ ฮะ เจอตัวใหญ่ ขูดเบิ่งกันเด้อ ผู้เมียเราหลบอยู่ข้างใต้ บ่อึดจ้ะ ทั้งลูกเมียบ่แม่นเมีย เป็นลูก น้ำลงหลายแฮงมื้อนี้ ยังบ่ได้แบบว่าตรงหม่องมันแบบใหญ่ๆเลย โอ้ ใหญ่อยู่ ขูดก่อนเด้อจักหน่อย ตั้งใจก่อนบัดนี้ นานๆสิพ้อ นี่ไง ขูดเบิ่งก่อนเด้อ อุปกรณ์ อ้ายให้พ่อใหญ่เพิ่นเตรียม อ้ายเฮ็ดคลิปอยู่นะ โอ้ นี่ไง ยาย อ้ายขูดก่อนบัดนี้ อ้ายให้เพิ่นเตรียมให้ ให้เพิ่นเอาอุปกรณ์ตัวนั่นแหละ แต่ตัวขูดตัวมีหลายๆขาหั้นนะ จับผิด เพิ่นเอาตัวนี้มา ใหญ่นะตรงนี้อะ ตลับก็มาบัดนี้ เอาหมด ได้ส่ำไหนก็ส่ำนั่นมื้อนี้นะ มาออกกำลังกายได้ซะ ได้หอยเมือพร้อม นี่ อ้ายขูดได้ หนาวสิตายได้มื้อนี้ หนาวได้มื้อนี้ มีคนมาซ่อนเสย เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง ก็ม่วนอยู่ถ้าบ่ฟ้าว เห็นบ่นี่ หอยตลับ ถ้าฟ้าวแล้วบ่ม่วนแล้วบัดนี้ แต่มักแบบว่าเขี่ยหาแบบนี้แหละ มันได้ลุ้น ไอจะบอกว่านานๆเห็นจริง นานๆเห็นเทื่อก็จริง แต่ว่าหอยมันใหญ่ หอยใหญ่มากตรงนี้ ป๊าด ข้อยอยู่นี่แหละ ข้อยบ่ไปละพุ จนน้ำขึ้นพุ้นละ บ่เปลี่ยนละ นี่เห็นบ่ มันม่วน มื้อหลังเฮาจะเอาอุปกรณ์แบบของเฮามาขูด อันนี้ขูดม่วน แต่ในขี้ตมมันขูดบ่ได้ม่วน ใช่ละ อันนี้เฮาขูดไปเรื่อยๆ มันก็ม่วน ออกมาแม่ พี่ เจอ หอยแครงใหญ่หนึ่งอัน คือว่าอยู่กันแบบหลายๆเนาะ อันใหญ่ๆนี่ อายหาเห็นเมื่อวานนี้ แปลกด้วย อันใหญ่ อันนี้ใช่ไหม ก็เห็นบ่อยอยู่นะ บ่ได้เห็นดุอ่ะผิด เห็นนานๆเทื่อ แต่ว่ามันใหญ่เนาะ คือแบบว่าแล้วแต่ว่าป่องไหน คือการหาเห็ดนั่นแหละ ว่าเฮาสิพ้อหรือบ่พ้อ เพราะว่าเฮาบ่ได้ขูดเนาะ ย่างไปมันอีกอย่างหนึ่งคือมันโผล่บ่หลายพร้อม เฮาก็ย่างไปเรื่อยๆ เพื่อสิเห็นตัวหนึ่งก็ยากอยู่ คือหาเห็ดเลย เพราะตรงที่อายไปน่ะมันเป็นขี้ตมเนาะ ขูดอยู่ไสก็ได้ อยู่นี่คือแบบหายากอยู่ แต่ว่ามันก็ใหญ่ นี่เด้ ให้เบิ่งอีกก่อน นี่ ใหญ่ๆ น้ำเริ่มขึ้นแล้วบัดนี้ บ่ใหญ่ปานใด ป่องปานใดมื้อนี้นะ บ่ค่อยพ้อ มื้อจั่งมาใหม่ สิเมือแล้วบัดนี้ บ่ได้เมือแล้วบัดนี้เด้อ นี่ ขูดก่อนเถาะ น้อยตัวนี้บ่เอาดอก นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่นี่ อยู่ตรงนี้นะ เวลาเฮาเฮ็ดอิหยัง เวลาเฮามาหาหอยหรือมาหาหยังนี่ เฮาเบิ่งแบบว่า เฮาก็บ่คือแบบว่าเฮาอยู่ผู้เดียว เพราะว่าเฮาเฮ็ดตามเขาเจ้าแบบนี้นะ คือข้างหลังนี่เห็นบ่ เจ้าก็หาหอย เฮาก็หาหอย แบบนี้เฮาก็เลยบ่ได้เบิ่งแบบแปลกๆแบบนี้นะพี่น้องจ๋า ได้หลายแล้วลาวแล้ววะ ค่อยเดาเอาดอกวะ นี่เด้ โอ้ เกือบค่อยพลาด พี่ ไปขูดก่อนเด้อ ขูดก่อน บ่หลาย พ่อใหญ่อยู่ไสแล้วเด้ เป็นห่วงอายแล้วเบิ่งหั่น มันบ่ใหญ่ ปล่อยมันไป เราไปหาเห็ดหรือไปหาหยังก็อย่า ค่ำๆ มันสิเมือ บัดนี้มันสิมักพ้อ ตอนนี้ 3 ทุ่ม เวลาตอนนี้งามๆ เด้อ นี่จ้า เอาซะก่อน ก็ยังมีหมู่อยู่หั่นเด้ เวลาแบบตอนนี้มันจะสวยมาก อันนี้กระทบกับทะเล จะเป็นสีทอง หอยตาย หอยตาย หวานหลายขนาดตรงนี้ อายงงขนาด มื้อนี้บ่ได้เลย ไปค่ะ ไปหาปลาดีกว่า 3 ทุ่มละ พ่อใหญ่โทรมาเมื่อกี้บอกว่าเพิ่นนั่งท่าอยู่พุ้นพี่น้อง อายเลยบอกว่าเดี๋ยวฉันหาอีกนิดนึงได้ไหม ผู้พ่อใหญ่ผู้ หั้นเด้ นั่นไง เพิ่นบอกว่าเธอหาต่อก็ได้ ฉันไม่รีบ เพราะว่า หาต่อ อายได้หน่วยใหญ่ นี่ค่ะ นี่ ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่ม เหลืออีก 5 นาที 4 ทุ่ม ปาติโท ข้อยยังว่าอยู่ว่า มันคือเบิ่งคือแบบมืดๆ หั้นนะ พอดีเลย หิวข้าวตอนนี้นะ หิวข้าวแฮง กินข้าวมาแล้วเด้ แต่ว่าเฮาใส่พลังงานหลายเด้ซะ มื้อนี้ต่างคนต่างมีความสุขนะคะ ป๊าก็มีความสุข Are you okay จอห์น ต่างคนต่างมีความสุขเนาะ อายก็ได้หอย ป๊าก็ได้ออกกำลังกายนะคะ So ไปหาป๊าก่อนนะ Are you okay?
Sure, I am okay. Perfect.
Not so tired?
No, no, not so tired, but I can feel.
See?
I walk all along down after the boat and came back. Half an hour, but walking non-stop.
Ooh la la.
Not stop. And then I come again to see you.
Oh.
Because I thought that you would not come back.
<laughs> How can you think something like that? โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะคะ หอยวันนี้ก็พอดีกิน กะสิเอาเมือแกะแล้วก็อัดช่องฟรีซไว้ บ่ได้เฮ็ดกินดอกเนาะ สะสมไว้ มาคู่มื้อคู่มื้อมาออกกำลังกายให้ป๊าสุขภาพดี จะได้พากันไปสวีเดนนะคะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้อายกับป๊าก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
Bye bye.
คือเวลา 4 ทุ่มนะคะ 4 ทุ่มฝรั่งเศส
Troisième sortie, T140.
อยากบอกว่าฝันดีนะ